องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านได้สั่งเอาไว้อย่างนี้ว่า ข้อแรก อย่าให้ประสบนิกรของพระองค์นั้นขายที่ดิน เพราะถ้าเราขายที่ดิน นะครับ เราก็จะตกไปเป็นลูกจ้างเขา อันนี้คือข้อหนึ่ง นะครับ ท่านไม่อยากให้ใครขายที่ดิน แล้วก็ช่วยกันบอกต่อไปคนละหนึ่งคนละหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปประชาสัมพันธ์บอกต่อไปว่าเอออย่าขายที่ดินนะ นะครับ เพราะว่าท่านเป็นห่วง เรามีดิน เรามี ทรัพยากรก็ถือเป็นเรื่องเครื่องผลิตอาหาร นะครับ เราไม่มีไฟฟ้า ก็ถือว่าเราก็ยังมีดินอยู่ สามารถกักเก็บน้ำได้ ก็จะมีวิธีการนะครับ ทีนี้พอเราเชื่อมมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมโยงมาที่คำว่า เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน โคกหนองนาโมเดลนะครับ เชื่อมโยงกันหมดเลย โครงการพระราชดำริต่างๆนะครับ ท่านทำมาก็เพื่อต้องการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มเอาไว้เป็นมรดกของชาติ ตอนนี้ต่างประเทศนำมรดกของประเทศไทยไปใช้ เรื่องโครงการพระราชดำริ นะครับ โครงการพระราชดำรินี้มีเยอะนะครับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยตอนนี้ ทั่วโลกเห็นแล้ว แล้วตอนนี้เริ่มเห็น ชัดเจนขึ้นก็เนื่องจากว่า บริษัท ต่างๆกำลังคืนกำไรสู่สังคม เพราะว่าหลายคนเห็นแล้วว่าตัวเองเนี่ยกอดเงินเอาไว้ไม่เกิดประโยชน์ สู้เอามาคืนสู่สังคม เหมือนอย่างที่เรา มีการทำ YouTube มีการทำโฆษณา มีการส่งความรู้ออกทาง เอ่อ Facebook YouTube TikTok Instagram ต่างๆอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราทำยอดได้อะไรต่างๆได้ เขาก็จะคืนเงินมาให้เรา นี่คือสังคมใหม่ นะครับ นี่แหละก็คือเขาเรียกว่าการท่องโลกใหม่ ยุทธจักรใหม่ โซเชียลใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ก็อยากจะสื่อสารว่าโครงการพระราชดำริที่ทำเอาไว้เนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ที่พ่อได้สอนเอาไว้เนี่ย มาถูกทางจริงๆ ณ เวลานี้ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในชะตากรรมที่ไม่ได้แตกต่างกัน คือ เจอสถานะเดียวกันหมดเลย ผมก็ตกอยู่ในสถานะเดียวกับคนในชาติเหมือนกัน ข้าวของแพง นะครับ อันนี้เจอหมดทุกคน สภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ เห็นนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราอยู่ด้วยกันได้ก็คือลูกค้ามีโอกาสกู้ นะครับ กู้กับธกส ถือว่าเราไม่ทอดทิ้งพ่อแม่พี่น้องนะครับ